หวังว่าเมมคงบ่เต็มเด้อ เอา ตัว ผักยัง ผัก ผักไอ้ผักบุ้งกับผักไอ้หัวกะหล่ำนะครับ นี่ก็เป็นพวกผักกาดสลัดนะครับ ผักบุ้งใส่ก่อนนะครับ ต้มหม้อมันเดือดตะบาดกันครับ อืม นะปิดฝาไว้ครับ อันนี้ก็เป็นชุด เนื้อย่างนะครับแต่ว่ามันบ่ได้ย่างเอาจุ่มกินเลยนะครับ เดี๋ยวที่ กินกันครับปีใหม่สงกรานต์ เทศกาลก็มีการกินกันเป็นธรรมดานะครับ ต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าครับแต่พอสำหรับผมก็ ปีไหนๆก็คือปีเก่าแหละครับเพราะว่าบ่ไปบ่ได้ไปบ่ไปบ่มาใส่จักเที่ย นะครับ เออ ชแวบ สวัสดีครับ พี่มองปองไปสุขุสุคนนะครับ เอาฮ้อนแล้วนี่ นะครับ ก็ เอ่อเมนูปน ปนเปกันไปนะครับ อืม สุกบ้างดิบบ้างนะครับ บ่ถือใจก็ขอโทษขออภัยนะครับผมครับ อันนี้เป็น เอ่อเนื้อย่าง มาจุ่มเอา ครับ ผัก ใส่หลายๆครับผัก อืม ใส่ลงไปเลยผักครับ บ่ได้มากินผักกันทีครับมีปนกันเนี่ยนะครับเด้อครับ ของแซ่บอยู่กับผู้มักครับ ทักทายปีใหม่นะครับผมครับ ร่วมสู้ร่วม สร้างไปด้วยกันนะครับ คือในอย่างมันกินมันขึ้นนี่ครับ <laughs> อันนี้น้ำจิ้มเป็นขวดนะครับ เขาตอนนี้ปกติเฮ็ดขายเขาเขาเฮ็ดเป็นเฉพาะร้านเขาครับ แต่ตัวนี้เฮ็ดขายแน่นอนครับ น้ำจิ้มแจ่ว วีน้อยครับ เดี๋ยวเราพอดีแปะ ไปครับผมว่ากินมันก็โอเคอยู่นะครับ โอเคนะครับ บริการโฆษณาดอกตอนที่ลองลองวางลิงก์มึงอาจจะมีการซื้อแล้วก็ มาเดียวมันได้นะครับค่า นิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ ผสมกัน เป็นน้ำจิ้มมะขามเหรอซุปนี่ มะขามกับเพีย นะครับ นี่ มาครับ ปีใหม่ผ่านปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามา คือเก่าเหมือนเดิมละที แก่ๆถอนๆอยู่แหละครับ บ่าวจาพาเซ ครับ ว่าแล้วชายหนุ่มก็สาดน้ำเข้าสู่ลำคอเพื่อดับพิษร้ายในหัวใจนะครับขอบคุณนะครับที่ยังยุ่มกัน ผมว่ากินสุกเอ่อขาวๆเนี่ยคนบ่เบิ่งมาหลายนะครับผมไม่ต่อไปก็ได้กินแต่เครื่องในงัวนี่แหละอย่าว่าครับ เครื่องในงัวเป็น ตับเป็นไตเป็นไส้เป็นพุงเป็นหัวใจเป็น เอ่อประมาณเครื่องในแหละครับผมว่า ยอดวิวผมมันดีนะครับ นี่ แต่ว่าถ้าขอมาเป็นบางอันก็ดิค่อยวานไปครับโอ้เว้ารู้แต่ว่าเว้าจา เออกินก็กินไปที่เอาครับครับครับได้ได้ครับ มื้อนี้คือเปลี่ยนยี่ห้อดิ เอ่อ อิหยังล่ะ ไออาศัยเขามาแต่เมื่อคืนนี่ครับบ่ได้ซื้อครับ ได้เก็บมามาไว้แล้วก็มากินเอง ครับ เบื่อเบื่อ <laughs> แล้วเบื่อ ครับโอเคครับ อืม ตีไข่ใส่ยักดอก ไข่ใส่น้ำตัว เดี๋ยวกินไข่ เพิ่มไฟแรงๆบาดเนี่ย อ่ะมาที่นี่ จะไปลวกตัวไหลมันสิเสียวิตามิน มาครับ นะ ดาดๆหน่อยนึงครับ ถ้าสุกหลายมันมันแข็งครับ น้ำจิ้มก็โอเคนะ อื้อหือ น้ำจิ้มมันก็โอเค ครับแต่ ยิงเดี๋ยวคือห่อนครับตอนนี้ นะครับ กิน เจ้าห่อนเนื้อจุ่มน้ำกัน อืม ปากขึ้นมากกว่าหรอวะ อืม มา ให้มันเย็นๆนะครับยังดอกความหมายเอาขึ้นมาเนี่ยมาครับพี่น้อง โอ้ ปีใหม่นี่ก็ ขอให้ เอฟ ซี หรือว่า ผู้หูจักมาคุณขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ มุ่งมั่นปรารถนาสิ่งใดขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาครับอยากได้ที่ก็ได้ที่ได้เมียได้เมีย อยากได้รถก็ได้รถอยากได้บ้านได้บ้านนะครับ เงินเดือนหน้าที่การงานนะครับผู้ใดอยากป๋าเมียผู้ใดอยากป๋าผัวขอประสบความสำเร็จนะครับเด้อ ป๋ามันรถมันบ่ดีอ่ะ อืม ยังไม่เรียกกินเรา นะ บ่กินเขายำมื้อแลงเดี๋ยวบ่เขาอีกว่าเขาว่านั่นสิ มันก็เป็นตาปลาหรอกพวกกันเฮ็ดบ่เป็น อืม หลุดมาหาบ่าวจาพาเซนะ บ่รับประกันเด้ อืม ของขาดอยู่เนี่ย แหม มันเปิดเร็วเถอะ โอ้ยฮ้อน กินไม่ได้ เหลือ ตุ่ม ยาวไปยาวไป เดี๋ยวเธอหน้าเดี๋ยวเธอหน้า สักครู่สักครู่ แบบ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 นะ นี่ชุดสอง จัดเข้าไปนะครับ กินผักกันเนี่ย ไอ้ น้ำจิ้มเลย ว่าได้อยู่ เอาให้แซ่บบ่าวจาเอาให้แซ่บ เซมาโดนแล้วเนี่ย เพิ่นทำบุญครับ ใช่ปีไหม อยู่บ้าน บ้านหนองไผ่ใกล้ๆกันนะครับ บ้านผมน่ะตำบลหนองไผ่ล้อมครับ อืม มา อย่าไปต้มจนไหล มันเสียวิตามิน โลกโลกด่าด่าตำรวจ จะดีไปกินหรอก นะครับ จุ่มน้ำกัน นะครับ นี่ ผมก็มีซ้ำนี่แหละครับ ขนาดผมจะมีทีมงานผมมีซ้ำไหน เอ็ด คือคนเสียเสียเนี่ยนะครับต้องเสียก็ได้ บาบาบัวครับถือซ้าเลยครับเด้อ ว่าร้อยกว่าแมนว่าเอเต็มกว่าแมนว่าเกินกว่าแมนครับอืม เดาได้ยากอืม บางทีแต่ว่ามันเต็มบาทเดียว ไปมันเสียเสียต้นเดียว เอาครับเดี๋ยวเบิ่งกันไปเรื่อยครับผม อืม เปลี่ยนเจ้าเว้ย เอาเจ้านี่ลงนี่เลย ครับ เปิดเจ้าไม่มัน เปลี่ยนแดง เนี่ย เออเสียงรถไฟรุ่นเต็มเลยช่วง เทศกาลปีใหม่ครับอืม เมาไม่กลับ หลับอย่างเดียวครับ มา อืม ปิดไฟไปก่อนเดี๋ยวมันจะสุกหลายกว่าเก่าครับ จักสีวางเลยครับถ้านี่กินซื่อๆกะ ว่าบ่เว้าบ่หยัง กินมุบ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 บ่ปากว่าจริง อืม ท่านบอกดูหลายกับเจ้าเว้ายังหลายแถวไว้แหละนะครับ อืม ลงไปรถนี่ ว่าจงมาหยัง มาเด้อพี่น้อง มาบอก กับซุ้มของขาดเนาะอืม อืม ตาย นี่มันสิแซ่บปานนี้ แต่ว่าแซ่บไปหาหมอเด้อ อืม ถ้ากินเขาบ่แซ่บไปหาหมอ อืม หมอจะบอกบอกว่าเจ้าเป็นโรคอิหยัง โอ้ย อันกินไปก็บอกดูนะ นะครับ ถือว่ามันเทืองแล้วกันครับจะไปซีเรียสอะไร อืม อืม อืมบ่ะ มันฮ้อน ประเทศอื่นเขากินเขาบอกโอเคป่ะครับผมถามนะ ผมกินซื่อๆแล้วเขาบอกปากเขาบอกมันว่า มา มาสวนเขา อยาก เจอกันเลยมา ซึ่งเนื้อเสือไต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็คือจะเป็นทุก สุดท้ายแล้วจะมึง นะครับ งวดหน้าขอกินแตะดิบเด้อ มีคนเบิ่งว่ะ อืม แกเราก็ตรวจมันหลด อืม ไอ้บอกหลายนะเขาอยู่ว่าห้องรัวว่ะ มันอยู่ว่าเมา โบไป โอ้ย แสบปะนี่ตัว นั่น นี่จุ่มอะไรต้ม อืม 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 อย่าไปต้มโดนเด้อ มันเหนียวครับน้อยเดียวขึ้นเลย อืม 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 โอ้ย ลงเลยเวลามันดูแล้ว แซ่บๆครับ